ขออนุญาตขยับมาเป็นเหลือห้าข้อ หลังจากจบห้าข้อ เรานับคนเหลือเลย นั่นหมายความว่า ถ้าจำนวนถ้าจำนวนไม่ลดลงคะแนนก็คือจะสาม สี่ สี่ สามนี้เลยนะแต่ถ้าคะแนนคนมันหายไปเรื่อยๆก็คืออาจจะเหลือศูนย์ก็ได้ รักษาคนในทีมให้ได้เยอะที่สุดรักษาคนในทีมให้ได้เยอะที่สุด คำถามข้อที่สองมีทันหลังค่ะ ระหว่างน่ารักหรือหล่อเท่ A อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ A น่ารัก B หล่อเท่นักกีฬานักกีฬาเตรียมตัวนักกีฬาเตรียมตัวนะ A หรือ B เสี่ยงยังไงจะเทหมดหน้าตักเทหมดหน้าตักหรือ จะเสี่ยงแต่ถ้าคุณเสี่ยง แต่ถ้าคุณแบบว่าเทหมดหน้าตักคุณอาจรักษาคนไว้ได้เยอะ หรือกลับหมดเลย แต่ถ้าคุณ แบบว่าห้าสิบห้าสิบมันจะต้องมีคนกลับ ไป stand อยู่แล้วคุณต้องคิดดีๆนะอาจจะมีคนกลับไป stand หนึ่งคนสองคนหรือถ้าเสี่ยงเสี่ยงเลย ไม่กระจายอาจจะกลับหมดหรืออาจจะอยู่ต่อครบทุกคนเอายังไงดีเอายังไงดี หล่อเท่หรือน่ารัก A A นะคะน่ารัก B หล่อเท่ A น่ารัก B หล่อเท่ และ ล็อกคำตอบล็อกคำตอบนะคะ และคำตอบของมีนน่ารักหรือหล่อเท่ตอบค่ะ B สีสีเหลืองกลับไปหนึ่งคน สีเขียวกลับไปสองคน เหลือสองคนเต็มเหลือสองคน เอาละ เหลืออีกสามข้อนะ เหลืออีก เป็นไง แล้วเกมชื่อแฟนพันธ์แท้ รู้เลยอะไรนะแฟนพันธ์แฟนพันธ์แท้
ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นรักกันรักกัน
รักกัน
ข้อต่อไปมีหันหลังค่ะ ยากมาก อ่ะเก็บข้อนี้ไว้ข้อสุดท้ายแล้วกันฉันกลัวไม่ได้ถึงข้อสุดท้ายอ่ะ
อย่าแรง
เอาเอาข้อตั้งแต่ข้อนี้เลยปะล่ะวัดใจเลยปะ
เอาเลยเอาเลยหัวใจ
A มีน B ปิง จะหมดหน้าตัก จะหมดหน้าตักหรือจะห้าสิบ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 อ่ะมันต้องมีคนเดินกลับไปหนึ่งคน ห้าสิบห้าสิบมันต้องเดินกลับไปหนึ่งคนแต่ถ้าหมดหน้าตักอาจจะเดินไปหมดเลยหรืออาจจะอยู่ต่อเหลือสองคน ห้าสิบห้าสิบหรือหมดหน้าตักมา เอายังไง เอายังไง A มีน B ปิง เอายังไง เอาล่ะ อาจจะไม่มีใครเดินกลับ หรืออาจจะเดินกลับหนึ่งคน หรืออาจจะอันนี้เลย และ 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 และสีแล้วเดินกลับสอง เดินกลับหนึ่ง หรืออยู่ต่อสอง มา มีโอ้ยมีคนหมดหน้าตักนะ มีคนหมดหน้าตัก อาจจะรักษาเหลือสองคนก็ได้ หรืออาจจะเดินกลับสองคน แต่แน่ๆ มีสามสี่ที่ต้องเดินกลับหนึ่งคน
อย่างละหนึ่ง
ถ้าพร้อมแล้ว ตอบค่ะ สีฟ้ารักษาได้สองคน สีฟ้ารักษาได้สองคน โอ้ยสีฟ้า สีฟ้ากระโดดกอดกันแล้ว สีฟ้ารักษาได้สองคน ทำไมถึงเลือกข้อนี้
ที่เลือกปิงเพราะ
ทำไมถึงเลือกข้อนี้
อ่าก็เพราะว่า ตั้งแต่รู้จักกันมาเรารู้สึกว่าเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะครับก็เลยเลือกปิงเลือกปิง
เลือกปิง เมื่อสักครู่นี้คือข้อที่สามเหลืออีกสองข้อ เหลืออีกสองข้อ มาดูคะแนนกัน อันเนี้ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ฝั่งนู้นยังได้ทั้งหมดหน้าตักและห้าสิบห้าสิบ
บอกเลยนะครับว่า
ว่ามาปัดเดียวได้
หมาป่าเดียวดาย Lone Wolf Lone Wolf
เออ
ก็คือหมาถึงหมาป่าจะไม่จะไม่ได้เป็นเจ้าป่าเหมือนสิงโตอะแต่หมาป่าก็ไม่เคยเข้าไปอยู่ในกรงหรือสวนสัตว์เหมือนสิงโตเลย
เออ ใช่ ไม่เคยอยู่ในบนกรงนะ เพราะว่าเราสตาฟอยู่ที่ฝาผนัง
ใช่ครับ
หยอกหยอก พี่ขอโทษ พี่ขอโทษเอาเป็นว่าสรุปคะแนน